สวัสดีพี่น้องปองป่ายผู้ที่ตามทางเพจเฟซบุ๊กเซียงอึ่งเที่ยวเลยแชร์แนว <laughs> พาพี่พาน้องมาเที่ยวงานออกพรรษาเชียงคานเริ่มแล้วเหรอเริ่มแล้วเหรอวันที่ 30 กันยายน 2568 ถึงวันที่ 8 ตุลาคม 2568 <laughs> ลาน ตังเรียบร้อยแล้วคอยสิพาไปกินลูกชิ้นลุงดำแซ่บลูกชิ้นลุงดำมายำได้คนก็กินยำนั้น <laughs> ตามมาตามมา คุณนะโอ้จากร้านได้ไปร้านได้ โอ้ของซื้อของขายไล่จังเด้อของกินกระทึกปากของปากกระทึกใจเด้องานออกพรรษาเชียงคานวันที่ 30 กันยายนถึงวันที่ 8 ตุลาคมพี่น้องเอ๋ยแต่เราจะไปกินลูกชิ้นลุงดำก่อนแซ่บถึงได้เดียซุปเดียปากคุณแล้วพี่น้องเอ๋ย <laughs> เนี่ยเข้ามาน้อยเดี๋ยวพี่น้องเนี่ยนะย่างตามมาตามมาไกลฮอดแล้วไกลฮอดแล้ว ถึงแล้ว ปั้นสดลูกชิ้นหมูลุงดำครับปั้นสดลูกชิ้นหมูลุงดำเนี่ยปั้นสดสดปั้นสดสดนี่เนี่ย ปั้นสดสดเลยเนี่ยคนเก่าเนี่ยใส่นี้แล้วก็ออกมาบุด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 มาไทยมอมอเนี่ยคนนะ เป็นตาแซ่บจริงเป็นตาแซ่บจริง จากนั้นเพิ่นกะ แบบหนึ่งนี่ก็มีแบบปิ้งก็มีนี่นะ กล่องละ100ครับกล่องละ100 100นี่กี่ขีดครับผม5 ขีด100จ้า5 ขีด100จ้ากล่องละ100จ้า ไม้ละ10 บาทครับไม้ละ10 บาทครับผมน้ำจิ้มมี2แบบใช่ไหมครับผม น้ำจิ้มแบบนี้คือ แบบหวานกับแบบ เผ็ดครับผมแบบหวานกับแบบเผ็ดแบบซีฟู้ดกับแบบหวานครับผมผักสดๆเติมเรื่อยครับเติมเรื่อยคุณนะ เห็นแล้วยักษ์ หน่อยอร่อยเอ็นเลน ดู หลังจาก ต้มแล้วก็เอามาลวกต่อครับผม คุณนะโอ้สุดยอดเป็นแต่แซ่บใช่ไหมเป็นแต่แซ่บใช่ไหม ปั้นสดๆก่อนนี่นะ ปั้นสด ลูกชิ้นหมูลุงดำครับก็จะปั้นจากลงจากนี่นะครับ นี่นะลูกค้าก็มาเรื่อยๆพี่น้องกล้องละ100ก็ไม้ละ10 บาทครับผมชิมได้พี่น้องชิมได้พุ่นนะ อร่อยผมยกมือเลยครับยกมือเลยครับ สุดยอด สวัสดีครับเอาไหมพี่หน่อยไหมพี่หน่อยเอาแบบไหนครับเอาแบบนึ่งเหรอครับผมอันนี้นึ่งหรือต้มนะพี่
ต้มครับต้ม
ต้ม เอาแบบต้มเหรอครับ
ค่ะ
เคยกินไหม
เคยค่ะ
อร่อยไหมครับผม
อร่อยอร่อยค่ะ
อร่อยอร่อย อันนี้จากลูกค้าตัวจริงนะครับไม่ใช่นามานะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ลูกค้าก็มาเรื่อยๆ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆ ขอพี่น้องขายดิบขายดี เรามางาน 113 ปี เราก็มา 113 ปีเมืองเชียงคานก็มา แล้วก็มางานออกพรรษา ลูกค้าขาประจำเราก็หลายขอนี่นะ คุณนะ ลูกค้ามาต่อคิวใหญ่คุณนะพี่น้อง ออนซอน ออนซอนเพิ่นขายดีพี่น้อง โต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  ก็ย้อนเรามาทุดอก ต้องจะมาบางงานบางนี้เราก็มาอีก นะ ลูกค้าเราเนี่ย สวัสดีครับ